สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมมีเกมมือถือเกมหนึ่งนะครับ จะมาแนะนำนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ เด้งขึ้นตามหน้า YouTube บ่อยๆนะครับ ผมเองก็สงสัยครับเกมเหี้ยอะไรวะ แม่งเด้งบ่อยๆ ก็เลย ตัดสินใจโหลดมาเล่นนะครับ ซึ่งเกมนี้มันมีชื่อว่า BLEACH Eternal Soul นะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ ซึ่ง เกมนี้นะ มันสนุกตรงที่ มันเป็นฮีโร่นะครับ ที่มาจาก ในการ์ตูนนะครับ ซึ่งผมชอบมากครับการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยครับ ตัวละครนี้ที่ผมมีแล้วนะครับ ส่วน ตัวละครที่เก่งๆครับ มันก็จะแบ่งตามเกรดครับ เก่งที่สุดก็จะเป็นนี่ครับ เกรดนี้เลยครับ UR รองลงมานะครับ ก็จะเป็นเกรด SSR นะครับ แล้วก็รองลงไปก็จะเป็นพวก ตัวอย่างนี้นะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าตัวเริ่มต้นนะครับ เนี่ย ไท R บ้าง SR บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็คือ ไม่เก่งครับ ถ้าเก่งสุดก็คือ คลาสที่เก่งสุดครับ UR รองลงมาก็เป็น SSR รองลงมาเป็น SR รองลงมา ก็ R เฉยๆครับ ซึ่งถ้าจะพูดถึงความเก่งเนี่ย มันสู้ยมทูตไม่ได้นะครับ เท่าที่ผมลองมานะครับ ยมทูตเนี่ยมันจะเก่งมาก โดยเฉพาะ ไอ้พวก นี่ครับฮีโร่พวกนี้ครับ มันจะมี ข้อมูลของมันอยู่ครับ เธอ ไหนวะ เดี๋ยวนะ มันจะเป็นพวกสาย carry ครับเขาเรียกว่าสาย carry มันจะเรียงตามสายนี่ครับ อย่างเคนบาจินะครับเนี่ย ตัวที่มีดาบเนี่ย สีแดงครับเนี่ย มันจะมีข้อมูล Database มานะครับ สีแดงคือ เนี่ยครับ สีฟ้า นี่เลยครับ เนี่ย อันนี้จะเป็นข้อมูลของมันครับ สีฟ้า สีเขียว สีแดง แต่หลักๆ ถ้าพวก damage หนักๆเนี่ย มันจะมีดาบครับ ดาบสีแดงๆเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ ให้สังเกตง่ายๆเลย ถ้าเป็นพวกตัวแท้งนะครับ ตัวแท้งที่มันแท้งได้อะมันจะมีโล่ครับนี่ครับ มีโล่ ถ้า ให้จำแค่นี้พอครับ ที่เหลือก็จะเป็น ตัวละครนะครับ เนี่ย มันก็จะมีข้อมูลให้เรามาอัพของครับ เนี่ยข้อมูลพื้นฐาน อัพเนี่ยครับ ใช้ของมาอัพ อัพดาว แล้วก็ปลุกหมวกนะครับ ปลุกจิตวิญญาณครับ แล้วก็จะเป็นของ skill ครับเนี่ย แต่ละตัวก็มีไม่เหมือนกันครับ แต่ละเลเวลเนี่ยไม่เหมือนกัน แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ครับ ตัวไหนเก่งไม่เก่งครับ พลังโจมตีเท่าไหร่ อัพไปแล้วถึงไหนแล้ว ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ ตัวเลขที่อยู่ใต้ชื่อเนี่ยครับ10,000 กว่านี่ครับเนี่ยอันนี้ 13,000 อันนี้ 12,000 ครับ ตัวนี้ 13,000 นี่ครับ คือ ค่าของพลังโดยรวมครับหรือถ้าจะเจาะลึกลงไปก็ต้องมาดูข้อมูลนี้นะครับเนี่ยครับ ดาบนี่คือพลังโจมตีครับ 11,388 เกราะป้องกัน 3,291 แล้วก็เลือดนะครับหรือ HP SP 777 77242 นะครับผม แล้วก็จะมีภารกิจมากมายให้เลือกครับเนี่ยครับก็จะมี อันนี้จะเป็นการ เขาเรียกว่าคล้ายๆเกมอื่นมันจะเป็นอัญเชิญใช่ไหมครับใช่อันนี้มันจะมีอัญเชิญครับแต่ละตัวแต่ละคลาสแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นอัญเชิญ ของที่อยู่ขวามือเนี่ยนะครับ เป็นของที่จะติดตั้ง ใส่เป็นที่เรียกว่าออปชั่นเสริมครับสำหรับตัวละครของเรานะครับนี่ครับ ออปชั่นเสริมจะอยู่ตรงนี้ครับตรง โซต่อสู้เนี่ยครับมาอัพใส่ช่องพวกนี้ครับเนี่ยครับเนี่ยครับเปลี่ยนออกถอดได้นะครับ แต่มันเสียอย่างเดียวนะผมว่ามันไม่มีพวก ตัวเขาเรียกว่าอะไร ตัวปีศาจอะ มันชื่ออะไรวะฮอนโลอลันคาพวกนี้ครับเพราะว่าตัวเก่งๆมันเยอะมากครับผมโคตรชอบเลย แต่เอาเป็นว่า ผมว่าแค่ได้มาแค่นี้ก็โอเคแล้วมียมทูตให้เนี่ย ถ้าตัวที่แบบ ผมชอบสุดๆคือตัวนี้ครับเนี่ยในหนังเนี่ยมัน โคตรเก่งอะ ถึงแม้มันจะมีฉากออกโรงมันไม่ค่อยเฟี้ยวเหมือนพระเอกเท่าไหร่นะ ส่วนการต่อสู้ครับก็จะมีการเนี่ยครับสู้ด่านต่างๆนะครับเดี๋ยว เอาเป็นว่า ลองหวดดูก็ได้ครับ หมวดนี้หมวดใหม่เลยครับเดี๋ยวจะ ลองดูครับ ไป อ้าว โปรดเลือก อ๋อ อะไรวะ เลือก อ๋อ ซ้ายมือคือตัวละครของผมครับอันนี้คืออะไรวะโรบอทนี่คือไม่รู้ชื่อคนหรือเปล่านะแต่ว่าเอาเดี๋ยว หวดเลยฮะ เคนบาจินะ โอ้โดนฟันแม่งเกือบตายอ่ะ โชะ อันนี้โหมดง่ายๆครับ อันนี้เป็นโหมดใหม่ครับ เลเวล 40 ถึงจะเล่นได้นะ เดี๋ยวไปเล่นโหมดที่มันมี 5 ตัวแล้วกันฮะ 5 ตัว เดี๋ยวลองดูสักโหมด อันนี้โหมดที่ผมเล่นผ่านไปแล้วนะ อันนี้นะฮะ คือทีมผมจัดไปแล้วก็ต้องไปจัดเองครับ ใครชอบแบบไหน เนี่ยครับ จะมีฝั่งละ6ตัวครับ จัดทับหน้าทับหลังทับกลางตัว support ต้องบอกเลยว่าถ้าใครที่ชอบการ์ตูนเรื่องนี้นะ อย่างผมเนี่ยเล่นแล้วนี่แบบ ติดเรียกว่างอมแงมกันเลยทีเดียว เล่นแบบ หงุดหงิดอะบางทีไอ้ stamina มันหมดเร็วอะไอ้ ห่อข้าวญี่ปุ่นอะหมดเร็ว หมายถึงพลังงานของมันนะครับ มัน หมดเร็วมากสำหรับผมมันน่าจะให้สัก 4-5 พันอะ นี่ขนาดซื้อเพิ่มนะยังไม่พอเลยฮะ นี่ครับ นี่แหละฮะ มันก็จะสู้กันไปอย่างนี้ครับ ก็คือเป็น โหมดต่างๆครับ เป็น dungeon หรือโหมดพิเศษ โหมดเกี่ยวกับมันจะเป็นการฟาร์มของครับ แต่ถ้าจะให้สุดจริงๆ มันต้องไปเล่น arena ครับ ที่จะทำให้เราไปสู้กับคนนะฮะ ไต่ rank ไปเรื่อยๆครับ โดยนี่ครับ ทีม6นี่ครับ ชนะก็จะได้คะแนน ชนะก็จะได้คะแนน สูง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 ขึ้นไปนะครับผม ถ้าตัวที่เก่งนะในทีมผมว่า skill แรงนี่คือไอเบคุยะนะครับ skill นี่แรงมาก skill เป็นหมูด้วยนะครับ ไอ เซมบงซากุระครับ เนี่ยก็จะมีแค่นี้แหละครับผม เนี่ยครับ ตัวนี้ผมบอกเลยเก่งมากฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่สนใจครับ ก็ไปลองเล่นดูนะครับ แต่ถ้าเล่นแล้วเนี่ย ถ้าติดนี่จะมาโทษผมไม่ได้นะ แล้วเจอกันใหม่เกมหน้าครับผม